สากกระเบือยันเรือรบอะ ซันไลยังขายเลย
วันนี้แบบเอาแบบน้อยๆมาให้เราถ่ายเพราะว่าเหล็กเริ่มมันขับยาก นี่ อันนี้ต้องแบกเข้าไป แล้วสมัยนี้เขายังเป็นแบกหรือว่าที่อื่นก็มีแบบ อะไรนะ มีเครื่องด้วยหรือว่าเป็นแค่คน ลูกค้าคุยได้นะคะ แล้วจีบมาได้นะคะ แฟนขับรถอยู่
เป็นคนขับรถเป็นคนขับรถอยู่ตอนนั้นดูดบุหรี่ไง
เออ
แล้วขับไปดูไปโอ้โหโคตรฟิน
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคุณดุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้รายการใหม่ เด็กติดเหล็ก อย่างที่รู้คือบ้านพี่อ้ำเนี่ยเขาทำกับเหล็กใช่ไหมชื่องวนเซ็งมิลเลียนแนกรุ๊ปวันนี้ก็เลยอยากมาเป็นเด็กส่งเหล็กค่ะงวนเซ็งมิลเลียนแนกรุ๊ปเปิดมากี่ปีแล้วนะ
สี่สิบปี
สี่สิบปีเลยเหรอที่เคยเล่าให้จูนฟังว่าตอนเด็กกับม้าให้เธอไปส่งเหล็กเหรอ
ใช่ใช่อารมณ์แบบนี้แหละที่ทำอะไปขึ้นเหล็กส่งเหล็กแต่ก็มีเด็กติดรถนะ
เออแต่มี
ก็มีคนติดรถอยู่คนงานมันมันไอ้พวกนี้เวลาไปส่งของไอ้ไปส่งไปส่งของเอาของขึ้นของอะไรอย่างงี้มันต้องมีเด็กติดรถมาช่วยคนหนึ่งไง
ก็คือวันนี้เราจะไปส่งเหล็กให้ลูกค้าจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมตอนเด็กม้าถึงให้เธอไปส่งเหล็ก
มันก็ต้องเหมือนต้องรู้ทุกอย่างอ่ะเหมือนเราต้องไปคุกคีคนที่เขาทำงานแบบนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่า
อืม อืม
เอ่อ perception ของเขาเป็นยังไงโตมาเราดูแลลูกน้องเราได้รู้ว่าแบบเออแต่ละตำแหน่งเขาก็มีมุมมองในหน้าที่หรือแบบมีความรับผิดชอบที่ต่างกันแล้วก็
กระบวนการขั้นตอนยังไง ที่ที่แตกต่างกัน อืม
มันไม่ใช่อยู่ดีว่าออกมาทำเป็นผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วไม่รู้อะไรเลยก็ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะจูว่า <laughs> จูว่าดี หรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ แล้วพวกเบตเตอร์เหล็กก็มีพวกสีพวก
มันเลยก็คือ
ถังไม้กวาดอะไรมีหมดเลย
ก็คือ เออก็คือทุกอย่างที่ใช้ในหน้างานอ่ะไซต์ก่อสร้างทุกอย่างที่ใช้ในไซต์ก่อสร้างที่มันไม่ใช่เหล็กอ่ะ ไอ้พวกนั้นเล่นงานเป็นตลาดหมด
อืม
คือสากกระเบือยันเรือรบอะ
ขายสากกระเบือยันเรือรบเกี่ยวกับงานก่อสร้าง
ในไซต์งานเห็นลายซันไลยังขายเลย
จริงเหรอ
อืม
ซันไลท์ก็ขายขายทุกอย่าง
บางทีไซต์บางทีหน้างานเขากินข้งกินข้าวอะไรเขาล้างนู่นล้างนี่เขาแบบสั่งของอย่างงู้น
เออเออเออ
เขาสั่งสั่งอย่างอื่นแล้วเงี้ยแล้วเขาบอกเอ้ยเขาแบบบางทีเขาบอกว่าสไลด์หมดอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้นะคะ ผัดสบงสเบียงผัดข้าวมาด้วยอ่ะทานไหมคะ แอปเปิลผัดข้าวมาเมื่อเช้านะ กินบนรถ เดี๋ยวจุนจะถ่ายให้ดูตอนที่เขายกเหล็กลงอะไรอย่างเงี้ย ข้าวหลังพี่สอนจุนขับได้ไหมรถ
ได้
รถปิกอัพ
เออพี่ว่าจูนขับได้จูนขับมอจับขับมอไซค์ได้ขี่มอ
ขับ ขับมอเตอร์ไซค์ได้
ขี่มอไซค์ได้
กี่แล้วเกี่ยวอะไรกัน
ขี่มอไซค์เป็น manual ป่ะ manual หรือว่าเป็น auto
แมนนวลเป็นมอเตอร์ไซค์
เป็นเหรออ๋อ
เป็น
manual ไปอันนี้ก็พอได้มันมันหลักการเดียวกัน
เอาเหรอ ปกติพี่ขับก็ปวดหัว อันนี้คือกูจะอ้วก
เออ
มัน ดึงดึงดึงต้องนับถือใจคนที่เขาขับทั้งวันอะเนาะเธอเนาะ
เออใช่เหนื่อยด้วย
อะไรวะ เหนื่อยจะว่าขับรถอะเหนื่อยสุดละ
ขับรถทั้งไอ้เหี้ยขับรถส่งเหล็กทั้งวันนี้มันเหนื่อยถ้ายิ่งแบบเป็นพวก เหล็กที่มันแบบ
ใหญ่ๆฮะ
ใหญ่ๆที่มันต้องแบบว่าขับระมัดระวังหน่อยแล้วไม่ห้ามขับแรงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องระวัง อื แล้วคือมีเหล็กอย่างนี้ขึ้นทางด่วนไม่ได้ เป็นกฎหมาย
เออใช่มี ขึ้นถนนไม่ได้แล้วเธอไม่ค่อยไม่ไม่มีความไม่ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเหล็กเนี่ยแล้วมา
อืม มาคุกคีกับอะไรเงี้ยเหรอ
มาคุกคีกับมาคุกคีกับวงการนี้รู้สึก
วงการนี้
วงการนี้รู้สึกว่า
<laughs> ก็คบคบกับเธอแหละก็เลยคุกคีรู้สึกดี
เออ
เพราะว่าดิเพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบอะไรแบบลุยๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบชอบทำอะไรใหม่ๆ ก็คือชอบมาก แล้วก็ได้คอนเทนต์นี่คือชอบมาก เดี๋ยวพาไปดูกันว่าพอขับ ส่งไปถึงที่อ๋อแล้วเพิ่งแล้วอันนี้เหล็กนี่ไปรับมาจากโรงงานเราใช่ไหม
ใช่เหล็กนี้ขึ้นมาจากโรงงานเราแล้วไง
อันนี้คือเหล็กไปรับมาจากที่งวนเสงนะคะ ที่โรงงานที่งวนเสง แล้วก็มาที่ออฟฟิศแล้วเราก็ไปส่ง แล้วเหมือนเขาต้องมาเซ็นมาอะไรกับกับที่ออฟฟิศแล้วก็ไปส่งลูกค้าใช่ไหม
เออ
บริษัทพี่อ้ำอ่ะเขาก็รับทำไม่ได้ด้วยนะก่อสร้างด้วยบ้านเบิร์นร้านอะไรก่อสร้างหมด ออกแบบด้วย
แต่ว่าไอ้ part ออกแบบและก่อสร้างเนี่ยเพิ่งทำมาประมาณห้าปีเพิ่งเปิดแผนกนี้มาห้าปีเพราะว่า
อืม
เหมือนอันนี้เป็นเป็นสายงานของพี่ไง
เออ
เราก็เลยแบบโอเค
เป็นสายงานที่พี่เรียนมาแล้วก็เรียนจบมาเออนี่ไงถึงแล้ว
เออ
<laughs> ไง เหนื่อยไหมคะ
ไง
เหนื่อยไหมคะ <laughs> วันนี้แบบเอาแบบน้อยๆมาให้เราถ่ายเพราะว่าเหล็กเริ่มมันขับยาก
สองวัน
นี่ อันนี้ต้องแบกเข้าไป แล้วสมัยนี้เขายังเป็นแบกหรือว่าที่อื่นก็มีแบบ อะไรนะ มีเครื่องด้วยหรือว่าเป็นแค่คน
ก็คือตามตามหน้างานถ้าเป็นพวก ไซต์งานก่อสร้างพวกเนี้ยมันจะมีเครื่องทุ่นแรงให้แต่แล้วแต่ว่าบางที่ก็จะไม่ไม่มีเครื่องทุ่นแรงบางที่ก็มีเครื่องทุ่นแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาออกดิ อืมแล้วแต่ที่
เออ
อ๋อ นี่ไงแบกเข้าไปละ
แต่บางที่ที่แบบว่าเครื่องทุ่นแรงที่มันใช้ไม่ได้ที่มันเกิดจากที่แบบหน้างานมันแคบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบกไปเอง
อ่ะ ต่อไปเราจะไปเอาไม้ต่อนะคะ ไปเบิกไม้ใช่ไหมคะพี่ประยูน แล้วก็ไปส่งลูกค้า อ่ะนี่พี่ ปีนขึ้นไปละ อ่ะไปค่ะ เธอเมื่อกี้มีพี่ผู้ชายมาคุยกับฉันด้วย
ข้างในไอ้สมบูรณ์เหรอ
ที่เออลูกค้าเขาอธิบายให้ฉันฟังอยู่แล้ว เธอไปเข้าห้องน้ำคนงานใช่ไหมฉันได้ไปเข้าในบ้านเขาแล้วจ้ะ
เหรอ
<laughs> แล้วเขาก็หน้าตายิ้มแบบคุยอะจูนใหญ่อยากไปเข้า
เป็นเป็นผู้หญิงนี่เป็นผู้หญิง
เออ
เลยใช้การตลาด
มันก็เป็นกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งอะทุกคนเวลาไปเจอลูกค้าต้องเอาผู้หญิงสวยๆเนาะเพราะว่าวงการพวกนี้มันก็จะแบบมีแต่ชายแท้อะทุกคน
เออต้องผู้หญิงไป เออใช่ใช่
มีแต่แบบก่อสร้างก็เลยแบบพวกผู้ชายทำแล้วพอผู้หญิงเข้าไปนี่คือ แต่เมื่อกี้มันพักเที่ยงไงแล้วฉันเข้าไปตอนคนงานกำลังกึงเหล็กนี่คือไอ้นี่เลยนะ
อืม นี่ไงเดี๋ยวไปเนี่ยไอ้
บันเทิงเลยนะ
ส่งไม้เนี่ยก็มีก่อสร้าง
อ่ะเดี๋ยวไปส่งไม้โอเคได้ ลูกค้าคุยได้นะคะแล้วจีบมาได้นะคะ แฟนขับรถอยู่
เป็นคนขับรถเป็นคนขับรถอยู่
แฟนเป็นคนขับรถอยู่ส่งเหล็ก จบ ใครจะสั่งเหล็กสั่งอะไร request คุณดุดให้ไปส่งได้ แต่ต้องสั่งหนึ่งล้านคุณดุดไปส่ง <laughs> เดี๋ยวร้านหนึ่งนี่ไอ้นี่เลย ไปทำกับข้าวให้กินด้วย
อ่าเออ
<laughs> อ่ะทุกคนตอนนี้มามารับไม้ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าค่ะ อันนี้เรียกไม้ยูคาลิปตัสใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะทุกคนมารับไม้ มาเบิกไม้ เอ้ย โป๊ไม้ส่งลูกค้า นี่เราต้องทำการผูกผ้าแดงนะคะ เพราะว่ามันเลยมาเป็นกฎหมายของไทยนะจ๊ะ หิวแล้วค่ะ เราจะมาทาน จะมาอีสกันนะคะ ที่คุณดุดทำมาเมื่อเช้าข้าวกล่อง อาหารคลีนจ้า ผัดถั่วฝักยาว เมื่อเช้าพี่อ้ำชิมไปแล้วอร่อยไหม
อร่อย
ไก่ผัด ไก่ผัดอะไรนะมะเขือ เอ้ยมะเขือยาวผัดไก่ โอ้ใหญ่ไป
เออกินไงวะคนเนี้ยเออ
no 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 อ่ะ โอเคไหม
อ๋อ
<laughs> จูยังไม่ได้กินเลย ข้าวผสมลูกเดือยด้วยนะจ๊ะ healthy เกิน อืม ถูกต้อง อร่อยอ่ะ เอาจริงนะทุกคน หลังๆมาคือทำกับข้าวแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ปรุงแบบ ปรุงน้อยๆอ่ะ ก็คืออร่อยแล้วเธอเนาะ กินไปเรื่อยมันจะชินเองแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพด้วย ทุกคนกล้องมันจะสั่นๆนิดนึงนะ เพราะว่า ปิกอัพหรือเคลียร์กระปุก ตั้งแต่คบกันมาฉันทำอะไรจูนทำอะไรอร่อยสุด จูนทำกับข้าวอร่อยสุด ชอบอะไรบ้างอะไรอร่อยสุด number one ติดตาตึงใจ
เออ
ข้าวผัดอเมริกัน
ว่าแก่ๆแล้วเหรอ
ไก่ตุ๋น
จำไม่ได้เธอเธอเธอพูดชื่อดิ
เธอก็พูดไปสิว่าอร่อยทุกเมนู
ไม่แต่มันมีอันนึงอะที่แบบตราตรึงเลยอะ
อะไรอ่ะ
เกี่ยวไก่อะเป็นสะโพกหรืออะไร
ก็ใช่ไงไก่ซอสไงใช่ไหม
เออเออน่าใช่อ่ะ
ที่ซอสซอสญี่ปุ่นอ่ะใช่ไหมทาคุมิอ่ะเออเออเออ
ที่จะมีแครอทมีมันเออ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 
สูตรคุณเนิร์ดอร่อยมากไก่ตุ๋นไงไก่ตุ๋นซอส
เออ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 
แล้วจุนทำกับข้าวอร่อยปะ
ไก่ทอดก็อร่อยไอ้ข้าวผัดอเมริกันนะ
ข้าวผัดอเมริกันเหรอ
อืมเฮ้ยชอบอันนี้น้ำพริก
แล้วพริกกะปิเหรอ
เออ
เว้นไง คุณดูดทำได้ทุกอย่างค่ะ นี่แวะซื้อผลไม้คุณแม่เย็นๆนะคะ ไปกินบนรถกัน ส่งอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปละ นี่ซื้อมะละกอคุณแม่เมื่อกี้มา เมื่อกี้ชะนีสวยนะ อะไรดีมะละกอหรือชะนี
ก็ดี
<laughs> มองไม่หยุดค่ะ มองสาวไม่หยุดไม่ต้อง
สมัยก่อนตอน ขับรถส่งเหล็กแบบตอนนั้นนะตอนเพิ่งจบใหม่ๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันตอนนั้นดูดบุหรี่ใช่ไหม
เออ
แล้วขับไปดูไปโอ้โหโคตรฟิน
โคตรฟินเลยเด็กแล้วขับ
เออแล้วแล้วขับแล้วก็แล้วก็แบ่ง
เปิดกระจกโอ้ยอย่างนี้แบบเปิดกระจกโอ้ยแบบ
แล้วก็แล้วก็แบ่งแบ่งบุหรี่ให้แบ่งบุหรี่ให้คนงานดูดอีก
แบ่งบุหรี่ให้คนงานดูดด้วยโอ้โห
เออ เออ
เฮียป๋าวะ
เออแล้วก็
กูว่าคนงานฟินอะแบบนั่งไว้
แล้วก็ซื้อกระทิงแดงอย่างเงี้ยมากิน
จริงเหรอ
แล้วก็ติดกระทิงแดงติดกระทิงแดงมากเลยนะเว้ย
อุ้ยระวัง
ติดแบบติดแบบ ต้องกินตลอดอ่ะไม่รู้กินเพราะอะไรคือกินเพราะมันแค่อร่อยเว้ยไม่หวาน
เขา คือ คือกินแล้วมันหวานแล้วมันก็ทำให้มีพลังอย่างงี้เปล่า
เออน่าจะใช่อ่ะแต่ไม่รู้มีพลังจริงหรือเปล่านะ เออแต่กินเพราะมันอร่อยอ่ะแค่นั้นเอง
กูว่ากินแล้วมันก็สดชื่นอะ
กินไปด้วยดูบุหรี่ไปด้วยโอ้โหโคตรฟินเลยอ่ะ
ฟินนะ
ไหนก่อน
อ่านี่มีจริงนะคะ มาส่งแล้วเขากำลังก่อสร้างเลยค่ะทุกคน โครงการคอนโด ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กำลังขับ จอดเทียบกับตรงนี้นะคะพี่อ้ำกำลังจอดเพื่อเทียบตรงนี้แล้วเขาจะโยนไม้เข้าไปในไซต์เลยนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเขาจะโยนไม้มาดูเขาโยน เธอละไอ้ไม้ยูคาลิปตัสอันนี้เอาเขาไปทำอะไร
ปกติพวกงานก่อสร้างไงพวกไม้เขาเรียกว่าไม้ยูคาใช่ป่ะปกติพวกงานก่อสร้างนี่เขาจะเอาแบบไปทำพวก
อืม
งานค้ำยัน
คืออะไรคำยัน
เอ่อค้ำยันเวลาเทเสาเทปูนเทเทคานอะไรเงี้ยหล่อคอนกรีตอะไรเงี้ยเออเวลาค้ำอะเธอเวลาเห็นไม้เขาเขาเขาว่า
เอาไปค้ำอ่ะ อ๋อ เออเออเออแอบเคยเห็นเออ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 เอาไปค้ำ
ไอ้พวกนั้นได้อย่างนั้นน่ะ เออหรือไม่ก็บางที่ก็ใช้แบบเป็นเพิงสำหรับคนงาน
อืม
บางทีเอามาค้ำต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม
เออบางทีก็เอามาใช้พวกงานค้ำพวกป้ายโฆษณาอะไรเงี้ยรั้วชั่วคราวก็ทำได้
เออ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 เห็นเห็น
ไอ้ไม้พวกนี้ก็ทำเป็นรั้วชั่วคราวได้
อ่าอ่าอ่ะทุกคนคะอันนี้ก็เป็น อี พี แรกพามาดูเรียวๆเลยส่งเหล็กส่งงานเบตเตอร์เลสส่งไม้ส่งปูนจริงมีอีกเยอะมาก เดี๋ยวจะทำให้ต่อเนื่องเนาะทุกอาทิตย์เนาะ
ก็ทุกที่ที่เดี๋ยวทำให้อาทิตย์ละวันเลยอะ
อาทิตย์ละวันมาเป็นเด็ก
ถ้าถ้าถ้าแบบถ้ามีเวลาก็สองวันอะไรอย่างเงี้ย
คุณดุดก็มาเป็นเด็กอะไรนะเด็กติดเหล็กเด็กติดรถนะคะของ
เด็กติดรถ
งวนเซ็ง
เด็กติดเหล็ก
เอาหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคลิปนี้จอยๆนะคะใครชอบคอมเมนต์มากดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ไปละทุกคน บ๊ายบายค่ะเด็กติดเหล็กไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เด็กติดเหล็กเออ